อยู่ในสวนพุ่นอยู่ในสวนพุ่นเว้า
เอาไหมเอาจานค่ะ
ข چیزی می‌خوری؟
อ๋อมันก็เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ เสียบพร้อมย่าง ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันศุกร์ทีไรก็มาโผล่ที่บ้านพี่เอทุกทีเดี๋ยวขอปิดหน้าพี่เอไว้หน่อยนะทุกคนเมื่อพี่เอพร้อมเดี๋ยวแกก็จะเปิดหน้าเองมันเป็นเราก็เคารพสิทธิส่วนบุคคลเนาะถ้าเบลเห็นเบลเอาสติกเกอร์ปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้านเบลเนาะก็คือเราก็เกรงใจเจ้าของบ้านเขาเราก็เอาสติกเกอร์ปิดไว้แล้วกันเนาะขออภัยพี่ๆ FC ทุกคนด้วย วันนี้เบลกับพี่เอนัดกันว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกัน เพราะว่ารอบที่แล้วมาก็คือเราก็ทำแกงไตปลาทำส้มตำกินข้าวแบบอร่อยอร่อยใช่ไหมทุกคน แล้วพี่เอก็บอกว่าสิ่งแรกถ้าแกกลับไทยนะแกจะกินก๋วยเตี๋ยวแกบอกทุกคนแกบอกงี้เลย แล้วเราแบบเอาก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเราทำกินกันไหมล่ะแต่ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะเราก็ทำกินก๋วยเตี๋ยวไก่เดี๋ยวไปต้มน้ำซุปแซ่บๆมาให้กินเนาะคือเราก็ต้มน้ำซุปแบบเรามีเครื่องปรุงที่มันเป็นน้ำซุป สำเร็จรูปในการทำก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนเบลก็เอามาด้วยอยู่ แล้วก็เนี่ยเบลก็เจียวกระเทียมเพราะว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวมันต้องเล่นใหญ่ใช่ไหมกระเทียมเจียวเอยหนังไก่กรอบเอยอะไรเงี้ยมันต้องมีนะทุกคนหนังไก่กรอบก็เอามาแทนกากหมูเรากินกากหมูไม่ได้เราก็เอาหนังไก่เนี่ยมาเจียวให้มันหอมๆแล้วก็เอามาผสมกับกระเทียมเจียวเบลก็เตรียมเครื่องมาช่วยพี่เอบ้างเนาะทุกคนเบลทำน้ำซุปอะไรเงี้ยตอนแรกก็บอกพี่เอว่าเดี๋ยวเบลจะหุงข้าวมาด้วยทุกคนออกจากบ้านมาลืมเลยจ้าเพราะว่าตอนเช้าว่าจะหุงข้าวใช่ไหมแล้วน้องอนาตัวร้อนตัวร้อนก็แบบไม่สบายเพราะว่าวันนั้นที่พาไปกิน น้ำแครอทปั่นอ่ะทุกคนรู้สึกว่ามันเย็นหรือเปล่าแล้วก็ อันนาก็มีแบบตัวร้อนข้าวก็เลยไม่อยากกินเบลก็เลยไปจับตัวดูโอ้โหตัวร้อนมากเลยตอนเช้าเบลก็เลยเช็ดตัวแล้วก็เอายาให้กิน ไข้ลดเบลก็เลยแบบงั้นตอนแรกว่าจะไม่มานะทุกคนว่าจะเอาของมาส่งพี่เอเฉยๆข้าวเครื่องอะไรเบลก็ลืมหุงไปถ้าลูกป่วยก็คือจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทุกคนเบลก็คิดอยู่งั้นแหละก็ตามที่ทุกคนเห็นเวลาลูกป่วยทีไรจิตตกตลอดพ่อบ้านก็เลยไปซื้อยาซื้ออะไรมาให้กินเบลก็จับอนาเนี่ยเช็ดตัวให้เรียบร้อยเนาะก็ไข้ลดทีนี้แหละตอนแรกว่าจะไม่มานะทุกคนเพราะว่าลูกไม่สบายใช่ไหมก็จะเอาน้ำซุปมาส่งเฉยๆแต่ว่าน้องอนาก็แบบตัวเย็นขึ้นแล้วก็ให้กินยาแล้วก็นอนหลับมาถึงบ้านพี่เอก็นอนหลับมาทีไรก็นอนหลับตลอดนะทุกคนจะไม่ค่อยเห็นน้องอนาในคลิปนี้นะเพราะว่าจะค่อนข้างจะงองแงคลิปเคิร์ฟเบลก็ถ่ายได้ตอนน้องอนาหลับพอน้องอนาหลับใช่ไหมเบลก็ ไปตัดพงตัดผักช่วยพี่เอเนาะทุกคนคือมีแขกมาบ้าน 3-4 คนเลยตอนแรกก็บอกว่ามีประมาณ3คนมาแล้วคราวนี้มาเพิ่มอีกเป็น 3-4 คนเลยเบลก็เลยมาทำน้ำซุปหม้อใหญ่มาแล้วก็มาช่วยตัดพงตัดผักเพราะว่าเบลมาเป็นคนแรกไงทุกคนก็มาช่วยกันเนาะก็กินด้วยกันก็ช่วยกันไปผักพี่เอก็คือขึ้นงามมากคะน้าที่เบลมาวันนั้นก็แกก็ตัดไปหมดแล้วนะทุกคนมันมาอีกก็ขึ้นอีกโอ้ยขึ้นเก่งแห้งจ้าผักคะน้าก็คือขึ้นเก่งมากผักบุ้งก็คืองามเบลก็ตัดไปพอประมาณพอได้กินเนาะทุกคนจะทำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีแบบผักบุ้งใส่เข้าไปแล้วก็ใส่คะน้าลวกเข้าไปอุ้ยมันก็เลิศอยู่นะกินกันหลายๆคนเนาะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะกินกับเพื่อนกินหลายๆคนเนี่ยเมาส์มอยไปด้วยอุ้ยมันเลิศมากมันสนุกนะทุกคนมันดีเมาส์มอยกันไปกินข้าวไปมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเราก็อยู่ต่างแดนใช่ไหมนานๆก็จะได้เจอเพื่อนคนไทยทีเราก็จะหาเพื่อนที่แบบอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยคุยกันถูกคอมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะทุกคนเพราะเวลาไปไหนเราก็ต้องเอาสามีเอาลูกไปด้วยเราก็เกรงใจเขาเนาะคือไปบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพี่เอกก็เชิญมาบ่อยนั่นแหละมาบ่อยมาถี่มาประจำแล้วก็แกก็ชวนเพื่อนมาด้วยวันนี้ก็เลยได้มาทุกคนแต่เบลก็จะกลับไทยสัก 2-3 วันแล้วอีก 4-5 วันเนี่ยเบลก็เดินทางแล้วทุกคนก็จะกลับไปดูแม่ใช่ไหมเพราะแม่ก็นัดคุยกับหมอเฉพาะทางแล้วเพราะวันนั้นที่ไปเอ็กซเรย์เขาก็บอกว่าอยากจะผ่าใช่ไหมนู่นนี่นั่นเขาถามแม่เบลเนาะเขาก็แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะผ่านั่นแหละแล้วเขาก็เลยนัดให้แม่เบลวันอังคารไปคุยกับหมอเฉพาะทางว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อุปกรณ์มีไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบรอคิวกี่คนคือของแม่ก็คือเป็นชนิดว่าเดินไม่ได้แล้วมันผุมากมันต้องเข้ารับการรักษาถ้าไม่เข้ารับการรักษามันก็จะเป็นอย่างอื่นนะแม่ก็เลยกลัวไงทุกคนเคสของหลวงตาน่ะก็คือมันเป็นหนักชนิดว่าแกแบบลุกไม่เดินไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ก็ต้องได้อุ้มได้อะไรกันไปหาหมอ นั่นแหละคุณหมอเขาก็เลยผ่าให้ทุกคนผ่าให้แบบเร่งด่วนไม่งั้นก็เดินไม่ได้ก็รอดูเหมือนกันว่าวันอังคารคุณหมอเขาจะว่ายังไงเนาะทุกคนแม่เบลตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนแกไม่เคยผ่าตัดอะไรใหญ่ๆแบบนี้เนาะคือไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยถ้าป่วยก็คือมีแต่แบบกินยาแล้วก็เป็นไข้อะไรเงี้ยแต่ป่วยมากๆหรือว่าทรมานมากๆเงี้ยเจ็บมากๆแกไม่เคยเป็นก็เมื่อก่อนแม่ก็คิดว่าแม่แข็งแรงแม่ทำงานหนักได้ไม่ได้มีปัญหาเนาะก็หาเงินเก่งมากทุกคนคือเมื่อก่อนเบลยังแบบ คืออยู่กับผัวแล้วก็หาเงินใช้หนี้ไม่ได้ยังโทรไปหาแม่แม่ก็ยื่นหยิบยื่นให้ตลอดเนาะคือเราเองอ่ะพอมาเจอแม่เป็นแบบเนี้ยถามแม่ว่าอยากไปหาหมอไหมแกก็บอกว่าสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวไม่นู่นนี่ไม่ไหว เบลก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเบลช่วยเนาะเบลช่วยเบลเดี๋ยวเบลไปหา คือเล็กๆน้อยๆน่ะ ถ้าสิ่งไหนถ้าว่าเบลทำได้เบลก็อยากทำแล้วแม่เบลอ่ะไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเบลเลย ทุกคนคือเราหยิบยื่นให้แกก็ดีใจแกไม่พูดไม่ขออะไรเบลสักคำไม่ถามแบบว่าถ้าแบบไปหาหมอเงี้ยเบลโทรไปถามว่าเจ็บไหมนู่นนี่นั่นเงี้ยแกก็จะเล่าให้ฟังอยู่ถ้าเราถามก็จะเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าให้เราพูดให้เราฟังอ่ะไม่พูดเก็บไว้ในใจคนเดียว ไม่พูดเจ็บแค่ไหนก็เอาไว้ในใจ คือไม่พูดอะไรทุกวันนี้กินข้าวยังไม่กินเลย น้องชายคนโตเบลอะจากเมื่อก่อนไม่ได้มาอยู่กับแม่นะทุกคนเพราะว่าเบลวันนั้นเบลพูดไปเนาะว่าเออทำไมไม่มีคนมาดูแลแม่เบลจะไปเองน้องชายมาเลยจ้าทุกคนนางมาเองเลย คือนางก็ต้องดูแลลูกดูแลเมียนางใช่ไหมก็ทำงาน แล้วคราวนี้น้องชายเบลก็เลยมาอยู่กับแม่ แล้วก็มาทำงานไปด้วยส่งเสียให้เมียให้ลูกไปด้วย แล้วก็ดูแลแม่ไปด้วยในตัวเบลก็เลยอุ่นใจว่าถ้าเบลกลับไปเพราะว่าเบลมีเวลาแค่2 เดือน อย่างน้อยก็มีน้องชายที่ยังอยู่ข้างๆมาดูแลแม่ไงทุกคน คือครั้งหนึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรา แม่แกไม่ได้ดูแลเบลมาตั้งแต่เด็กแกก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร ถึงจะดูแลเบลคิดว่าก็ไม่ได้เรียกร้อง เพราะว่ากับน้องชายสองคน แกก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร พอน้องไม่มาหรือน้องไปที่อื่นอย่างเงี้ยแม่แกก็ไม่ได้พูดแกก็บอกกับเบลว่าไม่ทำแกไม่อยากผ่า เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ย แต่เบลก็เป็นคนอาสาที่พูดเองว่าเออเดี๋ยวเบลจะทำให้ทุกอย่างแล้วเบลก็จะดูแลเองเงี้ยพอเบลพูดไปใช่ไหมน้องชายคนโตตอนแรกไม่ได้อยู่กับแม่เบลนะนางก็มาช่วยพ่อกับแม่ทำงาน เพราะว่าต่างคนต่างแบบเออมีครอบครัวใช่ไหมเขาก็ไปอยู่กับลูกกับเมียเขาก็ไม่มีใครอยู่กับแม่กับพ่อเลย แล้วน้องชายคนเล็กก็เพิ่งมีแฟนมีอะไรเงี้ยก็ไปอยู่กับแฟนแล้วไม่มา งอนงอนนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไม่มาแล้วก็เออนั้นยังเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจหรอกความรู้สึกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาคิดยังไงเดี๋ยวตอนแรกเบลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเบลก็ยังไม่เข้าใจเลยเบลเป็นเด็กอ่ะคุณตาคุณยายเลี้ยงเบลมาใช่ไหม แม่เบลติดเพื่อนมากแล้วเบลเป็นคนอยากมีเงินมาก อยากทำงานมากทุกคนแล้วแบบอยากหาเงิน คือใครเรียกให้เบลไปใช้ไปแบบ มันจะมีต้นมะขามใช่ไหมก็เขาก็จะขย่มมะขาม แล้วมะขามมันก็จะร่วงลงมาข้างบ้านเขาก็จะใช้เราให้ไปขย่มมะขามให้หน่อยได้5 บาท10 บาท วันนั้นได้ตั้ง100ทุกคนแล้วก็เบลเอาเงินมาให้คุณตาคุณตาอย่างเงี้ย เออแกก็เราก็แบบดีใจที่เราได้หาเงินใช่ไหมเราก็อยากไปทำงาน คุณตาไม่อยากให้เราไป เพราะว่าตอนนั้นอายุยังไม่ถึง15บัตรประชาชนไม่มี แกก็ไม่สบายแกก็อยากให้เราอยู่ด้วยกับแก แกก็เลี้ยงเรามา คือเบลก็ไปเบลก็ตัดสินใจไป มันเป็นวัยรุ่น มันเป็นช่วงที่แบบว่าอารมณ์ร้อนแรงมันก็ไป เบลก็ไปทำงานสุดท้ายคุณตาก็จากไปโดยที่เบลก็ไม่ได้ร่ำลาอะไร ตอนนั้นโทรศัพท์มันก็ยังไม่ได้มีแบบว่าโทรเห็นหน้ากัน คือเบลไม่มีโทรศัพท์ด้วยซ้ำแล้ว พี่สาวที่ขายส้มตำอยู่ที่บ้านแกก็โทรมาหาพี่อีกคนนึงแล้วก็ให้เขามาบอกเบลว่าคุณตาเสียแล้วนะให้กลับมาบ้านอย่างเงี้ยเบลถึงได้กลับมาพูดกับหน้าโลงศพว่า พ่อเบลเอาขออโหสิกรรมนะอะไรเงี้ยคือได้พูดแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้ดูแลท่านเบลเสียใจมากจนถึงทุกวันนี้เลยนะทุกคนยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณยายตอนคุณยายเสียไปเบลก็มาอยู่ที่อิหร่านตอนเบลกลับไป ที่เมืองไทยน่ะเบลไปผูกแขนข้อไม้ข้อมือกับพ่อบ้านน่ะคือยังได้ผูกแขนกับคุณยายนะคือคุณยายเบลก็ผูกแขนให้พ่อบ้านพ่อบ้านก็ได้เจอ วันที่เบลจะกลับน่ะเบลก็ได้กราบตักยายเป็นครั้งสุดท้ายได้กราบได้กอดคือตอนคุณยายเบลก็ทำทุกอย่างตอนที่เบลมีเบลก็ไม่เคยลืมเบลกลับบ้านก่อนที่เบลจะมาล้างมือล้างเท้ายกขันหงขันห้าอะไรเงี้ยให้ยายแต่เบลไม่ได้ดูแลแกในวินาทีสุดท้ายเบลอะคลอดน้องอดินได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละแกก็เข้าโรงพยาบาลกระทันหัน เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในระยะสุดท้ายเพราะว่าตอนคุณเบลไปหาคุณยายอ่ะคุณยายก็คือไอ ไอไอไอมากทุกคนไอไอไม่เราก็ไม่รู้เนาะพาไปหาหมอเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรก็ตรวจไม่เจอแต่วันนั้นวันที่แกจะไปจริงๆก็คือแกนอนซมไม่ลุกขึ้นมาจากที่นอนเนี่ยก็เลยพาไปหาหมอ ญาติเบลนี่แหละก็เลยพายายไปหาหมอก็สุดท้ายก็ได้ไปโรงพยาบาลอุดรใช่ไหมก็อยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละเบลก็กำลังจะคลอดลูกเลย แล้วก็ย้ายกลับมาที่โรงพยาบาลนากลางสุดท้ายเบลคลอดลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆคุณยายก็เลยเสียไปทุกคนเบลเองอะเบลคิดว่าน้องอดิน6 เดือนเบลจะพาหลานกลับไปหายายแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายก็ได้พาลูก2คนไปกราบหน้า เขาเรียกอะไรที่อยู่ในวัดอะที่เบลพาเด็กๆไปนั่นแหละก็ได้จุดธูปบอกแค่นั้นไม่ได้ดูแลไม่ได้เบลก็ยังเสียใจว่าคนที่เขาดูแลเบลมาตั้งแต่เล็กเนี่ยทำไมเบลถึงไม่ได้ดูแลเขาทำไมเบลถึงต้องมาอยู่แบบนี้มันทำไมโชคชะตามันถึงเป็นอย่างนี้มันรู้สึกผิดนะทุกคนมันรู้สึกผิดมากแต่เราก็แก้ไขอดีตไม่ได้เรากลับไปแก้ไขอดีตมันไม่ได้ทุกคนเพราะมันก็เสียไปแล้วแต่ว่าเราก็จะทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดเพราะรสชาติของชีวิตรสชาติของการใช้ชีวิตคู่การมีครอบครัวมันประสบการณ์เนี่ยมันสั่งสอนเรามาแบบหนักแน่นหนักหน่วงให้เราอดทนและก็แข็งแกร่งมากขึ้นในทุกวันสิ่งไหนที่เราพยายามทำได้ที่ทำได้เราก็ต้องทำก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างเบลว่ามันสายเกินไปเบลว่าเบลโตมากขึ้นแล้วนะทุกคนความรู้สึกความคิดอย่างเงี้ยความอดทนมากขึ้นเมื่อก่อนเบลไม่อดทนเลยนะอายุ14-15เนี่ยแล้วแต่เบลไม่สนใจค่ะกับผัวเหมือนกันอยู่เนี่ยมาใช้ชีวิตในครอบครัวเราถึงได้รู้ว่าการใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันต้องอดต้องทนกันและกันต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ไม่คิดอะไรมากถ้าเราคิดมากหรือว่าเราไม่ปล่อยวางมันจะอยู่ยากใช้ชีวิตยากแล้วบางสิ่งบางอย่างถ้าเราทบทวนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย เขาถึงว่ากันนะเนาะทุกคนคืออายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะคิดอะไรมากขึ้นเราก็จะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็นึกถึงตัวเองทีไรตอนอายุ15ก็นึกคนละอย่างเนี่ยทุกคนไม่อดไม่ทนเบลเคยที่พยายามจะไปอยู่กับแม่เพราะตอนนั้นแม่เรียกให้เบลอะเบลเรียนจบใช่ไหมเบลไม่รู้เบลจะไปไหนเบลก็ไปหาแม่แต่ก็อยู่กับแม่ไม่ได้สุดท้ายเราก็ได้มาเดินดำเนินชีวิตตัวเองพอได้มาเรียนรู้ประสบการณ์การใช้ชีวิตของตัวเองคือ มันทำให้เราอดทนมากขึ้นแล้วก็คิดอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นไม่ถอดใจอะไรง่ายๆมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราโตขึ้นเนี่ยอายุเลข3ก็คือโตขึ้นมากแล้วอดทนกับความรู้สึกตัวเองเก่งมากทุกคนนะมัวแต่เมาส์มอยอีกแล้วคลิปไปถึงไหนแล้ววันนี้บ้านพี่เอก็ทำปิ้งย่างสไตล์อิหร่านด้วยนะทุกคนก็จะเป็นไก่ย่างอะไรด้วยมะเขือเทศย่างก็เป็น signature ของบ้านนี้คือถ้ากินไก่ย่างต้องมีมะเขือเทศย่างด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเพราะว่าเพื่อนๆก็มาครบกันแล้วเนาะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะตีนไก่เปื่อยๆเพราะพี่เอต้มตีนไก่ไว้เปื่อยมากตักเข้าปากนี่ กระดูกแทบจะละลายในปากจ้าเส้นหมี่ก็คือเส้นเล็กไม่ค่อยมีนะทุกคนเส้นเล็กที่นี่แพงมากมันแพงจริงถ้าเส้นหมี่ก็คือโอเคแหละกินได้เนาะลูกชิ้นน้ำซุปเอยอะไรเอยเนาะผักลวกเอยก็คือเลิศเลอ perfect มากทุกคนอาหารของเราก็คือพร้อมแล้วค่ะขอสติกเกอร์ปิดเจ้าของบ้านนิดนึงนะคะเพราะว่าเกรงใจเพื่อนเนาะเพราะว่าบ้านเพื่อนเราก็ เคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนเนาะกับข้าวกับปลาก็คืออุ้ยเป็นตาแซ่บแห้งจ้าวันนี้ก็คืออิ่มหนำสำราญพูดเว้านัวหัวมวนแห้งจ้าหมอลำอย่างเราก็คือพูดไม่หยุดค่ะล่าสุด <laughs> ก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็คืออร่อยมากทุกคนเบลยกซดแบบนี้เลยชามใหญ่ๆฟาดไป3ชามจ้าล่าสุด <laughs> ดูตีนก็คือแบบโอ้โหตีนไก่ก็คือเปื่อยมากละลายในปากทุกคนนั่งกินอยู่ดีๆพี่เอเดินมานั่งข้างๆโอ้เบลตกใจเลยชามก๋วยเตี๋ยวของพี่เอชามใหญ่มากทุกคนกับข้าวก็มีหลายอย่างมีทั้งปลาทูทอดยำมาม่าใส่เล็บมือนางใส่ลูกชิ้นแล้วก็มีปิ้งกงปิ้งไก่ตำตรงตำแตงนี่ก็คือหน้าตาชามก๋วยเตี๋ยวของพี่เอนะทุกคนโอ้โห มาหือมามากทุกคนจัดหนักจัดเต็มมากนานๆกินทีเนาะยำมาม่าของเบลก็คือขายไม่ออกจ้าเพราะว่าเราลวกเส้นมาม่าเยอะเกินแล้วมันอืดนะทุกคนแล้วมันไม่อร่อยเลยค่ะพี่จาพี่คนไทยหนึ่งท่านในที่นี้นะทุกคนแกก็เลี้ยงแมวทุกคนดูหน้าตาแมวเปอร์เซียดิตามันโต โตสีขาวปุ้ยปุ้ยน่ารักมากก็เอามาด้วยเลี้ยงเป็นลูกเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่เขาก็ไม่มีลูกเนาะเลี้ยงแมวแทนลูกโอ้โหมันก็แสนรู้มากเลยนะทุกคนมีแต่นอนอย่างเดียวไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยอะไรเลยไม่ค่อยสนเลยน่ารักมากวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ